สวัสดี FC ทองอ่อนฟาร์มบินหลาสายแข่งทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 วันนี้ผมพามาอัปเดต ลูกของเจ้าทองอินกับแม่ตัง คู่แรกของปี 64 ครับ อายุตอนนี้ 17 วันแล้วนะครับ ยังคงป้อนอาหารอยู่ครับยังกินเองไม่ได้ คู่นี้เกิดวันที่ 13 พฤษภานะครับ แล้วก็ล้วงออกมาป้อนวันที่ 22 ใส่ห่วงขาเรียบร้อยนะครับ ทายาทเจ้าทองอิน ในปีนี้ผมจะใส่ห่วงขาข้างขวา นะครับ ห่วงขาจะเป็นเลขคี่ ส่วนเจ้าแชมป์ผมจะใส่ห่วงขาข้างซ้าย ห่วงขาจะเป็นเลขคู่นะครับ เจ้าทองอินนี่เริ่มห่วงแรกเลข 195 นะครับ คู่นี้ก็จะเป็น 195 กับ 197 นะครับ ตอนนี้ก็ อาการดีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะฮะเริ่มเล่นเริ่มใส่ตัวแต่งตัวเป็นแล้วฮะ ก็ใช้อาหารสุนัข ป้อนนะครับนี่ ประมาณครึ่งชั่วโมงป้อนครั้งหนึ่งก็ 2 เม็ดนะครับ ก็ต้องป้อนจนกว่าจะจิกอาหารเป็นแล้วฮะ นี่ก็เป็นคู่แรกของเจ้าทองอินและแม่ตัง ของปี 64 นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมา มีเวลาว่างจะมาอัปเดตลูกเจ้าแชมป์ให้ดูนะฮะพอดีลูกเจ้าแชมป์อยู่ที่บ้านพี่เขย นะครับเดี๋ยวถ้าว่างจะไปถ่ายคลิปวิดีโอ อัปเดตให้ชมนะครับ